บ้านอาชีพกู๋เล็ก สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนพี่ๆทำแกงบวดเผือกมะพร้าวอ่อนกันจ้า
สวัสดีครับผมกูเล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
เดี๋ยวเราเตรียมเผือกก่อนนะ โดยการล้างทำความสะอาด ล้างทั้งหัวเลยนะคะ แล้วก็ล้างทั้งเปลือกเลยค่ะ หาฟองน้ำสักอันหนึ่งนะคะ ฟองน้ำใหม่ๆนะ ถูให้เกลี้ยงเลยจ้า นำมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ หมูจ้าผ่าสี่นะคะ ถ้าผ่ามาแล้วเจอแบบเป็นแมงอย่างนี้ไม่เอานะ เลาะออกเลยจ้า จากนั้นเราจะนำเผือกไปต้มให้สุกก่อนนะจ๊ะ ต้มทั้งเปลือกเลยนะ เสร็จแล้วตักขึ้นนะคะ พักให้หายร้อนจ้า ใช้เวลาต้มไปประมาณ สิบห้า นาทีจ้า เราจะเช็คสุกนะคะ โดยการใช้ส้อมมาค่ะ จิ้มดู ถ้าจิ้มได้นิ่มๆเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็คือใช้ได้แล้วค่ะ ใครจะใช้วิธีการนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ วิธีการเช็คสุกก็เหมือนกันเลย จากนั้นนำมาปอกเปลือก หั่นให้เป็นชิ้นจ้า ไม่ต้องเล็กหรือใหญ่จนเกินไปนะคะ ชิ้นประมาณนี้เนี่ยกำลังสวยเลยค่ะ คราวนี้เราจะมาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยจ้า เริ่มต้นที่ตัวเผือกนะคะ แล้วก็ใบเตยสักหนึ่งมัดนะคะ สองถึงสาม ใบมัดเป็นก้อนๆไว้จ้า ต่อมาจะเป็นกะทิ กะทิหมูจะแบ่งเป็นสองส่วนนะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ กับส่วนที่สอง สังเกตนะ มันจะไม่เท่ากันนะคะ ส่วนที่สองจะเยอะกว่า น้ำเปล่า เกลือ มะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อนตัวนี้เวลาถ้าเลือกซื้อนะคะ เราจะใช้เนื้อ เขาเรียกว่าเนื้อชั้นครึ่งนะจ๊ะ มันจะอ่อนกำลังดีค่ะ ไม่แข็งจนเกินไป ส่วนน้ำตาลนะคะ วันนี้หมูเลือกใช้น้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวของมิตรผลค่ะ จะช่วยทำให้ขนมของเรามีความหวานที่กำลังดีค่ะ ไม่หวานแหลมจนเกินไปเนาะ ที่สำคัญค่ะ จะทำให้ขนมเราเนี่ยสีสวยด้วยค่ะ เริ่มจากน้ำเลยจ้า หัวกะทิส่วนที่หนึ่งนะจ๊ะ น้ำตาลจ้า ใบเตยจ้า เกลือ ติดเตาเลย คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะจ๊ะ น้ำตาลตัวนี้ละลายง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วเห็นไหม สีสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ในหม้อกลับมาเดือดก่อนนะ โอเคค่ะ รอให้เดือดแบบนี้เลยนะ ให้เดือดแรงๆเลยนะคะ ขนมเราจะได้ไม่เสียง่ายค่ะ อันนี้หอมมากเลยค่ะ หอมน้ำตาลมะพร้าว เราจะใส่หัวกะทิเลยนะ หัวกะทิส่วนที่สองนะคะ มะพร้าวอ่อนค่ะ เห็นไหม สีน้ำกะทิแกงบวดเราสีสวยมากเลยค่ะ หอมด้วย เดี๋ยวเราจะรอให้กะทิของเรากลับมาเดือดอีกรอบนึงนะคะ แต่รอบนี้เนี่ยสำคัญก็คือเราจะไม่ให้เขาเดือดแรงๆเหมือนเมื่อสักครู่นะคะ ตอนนี้ในหม้อเราใกล้จะใช้ได้แล้วนะจ๊ะ อ่ะ สังเกตดูแถวๆนี้นะคะ เราจะให้เขาแบบร้อนจัดๆประมาณว่าเดือดแค่ปุดเดียวค่ะ แล้วเราก็ปิดแก๊สเลยนะจ๊ะ เราจะไม่ให้เดือดแรงเหมือนรอบแรกนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเริ่มเดือดแล้วเห็นไหม อ่ะ บุมๆขึ้นมาแบบนี้ปิดแก๊สแล้วนะจ๊ะ จากนั้นเราก็จะใส่เผือกเลยจ้า นี่น่าทานมาก คนให้เข้ากันนิดนึง อืม หอม แล้วก็สีกะทิเราสวยมากเลยค่ะ น่าทาน แต่ตอนนี้ยังชิมไม่ไหวอะมันร้อน คนสักครู่หนึ่งนะคะ ให้ตัวกะทิเราเนียนนิดนึงค่ะ เห็นไหมแป๊บเดียวเองค่ะ เสร็จเรียบร้อย วิธีทำแบบแม่ค้าเลยค่ะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมแม่ค้าเขาทำขนมแบบสิบหม้อ แต่ว่าใช้เวลาแค่แป๊บเดียว เนี่ยค่ะ เขาใช้วิธีการทำแบบนี้นะคะ ตำรับแม่ค้าโดยเฉพาะ ในระหว่างที่เผือกเขาแช่อยู่ในกะทิร้อนๆแบบนี้นะคะ เผือกเขาก็จะระอุขึ้นนะคะ เขาก็จะดูดตัวน้ำกะทิแกงบวดเนี่ยค่ะ เข้าไปอยู่ในตัวด้วยนะคะ เผือกเขาก็จะมีรสชาตินะคะ เวลาทานก็จะอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้คลายร้อนสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมพร้อมกันจ้า อืม น่าทานมาก ได้เวลาสำคัญแล้วจ้า มาชิมไปพร้อมกันเลยนะจ๊ะ น่าทานมากเลย ต้องน้ำกะทิเยอะๆหน่อยค่ะ จะอร่อยมาก มาชิมพร้อมกันเลยจ้า เอ้ย อืม เผือกนุ่ม กะทิก็หอมอร่อย ทำขายได้เลยจ้ะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ หมูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ